ท่านผู้ชมคะเรื่องนี้เรื่องใกล้ตัวนะคะสนามเป้าบรรเทาทุกข์ของเราได้รับแจ้งนะกรณีของคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะซื้ออาหารเสริมนะมาให้สามีทานแล้วก็ปรากฏว่าสามีถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อเดินไม่ได้เลยนะฮะเรื่องนี้นะฮะพอเกี่ยวข้องกับอาหารเสริมทางรายการก็เลยเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมพูดคุยกันเพราะพี่น้องประชาชนสมัยนี้นะโอ้โหให้ความสนใจสั่งซื้ออาหารเสริมมาทานกันเยอะมากเลยนะฮะซ้ายมือดิฉันท่านแรกนะฮะที่ร้องขอความช่วยเหลือเข้ามาก็คือเจยุนะคะสวัสดีค่ะเจยุค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะคะ ส่วนท่านที่สองนะคะก็คือในส่วนของทางสภาองค์กรของผู้บริโภคค่ะคุณกมลชนกชาวศรีนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยพิทักษ์สิทธิผู้บริโภคจังหวัดสมุทรสงครามที่รับแจ้งในเบื้องต้นนะคะพร้อมกันนี้นะคะทางรายการก็ได้เรียนเชิญไปยังท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.นะฮะท่านเภสัชกรวีระชัยนนทวชัยนะฮะสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะถามเจยุก่อนเลยนะ
ค่ะ
เจยุซื้ออาหารเสริม
ค่ะ
มาให้ใครกินคะ
ให้แฟนค่ะ
ให้แฟนแฟนอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ ตอนนี้ หกสิบ ค่ะ
หกสิบแล้วแฟนเป็นอะไรถึงอยากกินอาหารเสริมคะ
ค่ะ อ๋อ เขาเป็นปวดขาเป็นเกาต์อยู่แล้ว
เป็นเกาต์แล้วเป็นโรคอื่นด้วยไหมคะมีโรคประจำตัวไหมคะ
ก็มีความดันค่ะ
แค่สองอย่างนะฮะเกาต์กับความดัน
ค่ะ ค่ะ
เบาหวานไม่มี
เบาหวานไม่มี
ไม่มีนะคะแล้วไปเจออาหารเสริมนี้ได้ยังไงคะ
ดูทางเฟซค่ะ แล้ว
ดูทางเฟซ
แล้วให้ลูกสั่ง
แล้วเขาบอกว่ายังไงเขาบอกสรรพคุณอาหารเสริมว่ายังไงคะ
กินแล้วดีขึ้น
กินแล้วดีขึ้นสำหรับคนเป็นเกาต์เหรอคะ
คนเป็นเกาต์ได้ คนปวดเข่าปวดอะไรกินแล้วหายหมด
กินแล้วหายหมดอ
ใช่ แล้วตอนืนี้ก็เลยบอกให้แฟนซื้อมากินเถอะจะได้หาย
ม
เพราะเขาเดินตะเผกตะเผกอยู่แล้ว
อ
พอืกินเสร็จก็กินไปเม็ดหนึ่งวันที่
ม
วันที่ยี่สิบเจ็ดได้ยา ซื้อยี่สิบห้า
ซื้อสั่งซื้อยี่สิบห้าเดือน
ได้ยี่สิบเจ็ด เดือน เดือนพฤศจิ
ยี่สิบห้าพฤศจิกาหกหกสั่งซื้อยาได้ของยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาหกหก
ใช่ ก็ ก็กินไปเม็ดหนึ่ง
เม็ดหนึ่ง
ก็ ก็ยังปวดอยู่
ค่ะ
แล้ว แล้วห้าโมงครึ่งก็กินอีกเม็ดหนึ่ง
เอาเม็ดแรกนี่กินเที่ยงอย่างนั้นใช่ไหมคะ
กินเที่ยงแต่ว่า
กินเที่ยงเม็ดหนึ่ง
แต่ร้อนเผา ร้อน
เกิดอาการร้อนเหรอคะ
ร้อน ร้อนก็ไม่เชื่อ บอกให้หยุดกิน เขาบอกว่า อ๋อ มันจะขับ
มันจะขับ
ขับ แล้วก็เลยห้าโมงครึ่งกินอีกเม็ดหนึ่ง
อ๋อ
เพราะมันปวด
แล้วเป็นไงคะ
ก็ยังไม่มีอะไร ก็ยังเดินกระเพกอยู่ ข้างซ้าย
เหมือนเดิมอยู่ใช่ไหมฮะยังเดินกระเพกเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
พอเกือบสามทุ่ม มันปวดก็เลยกินตอนสามทุ่มไปอีกเม็ดหนึ่ง
รวมสามเม็ดแล้วนะ
สามเม็ดเลย พอกินเสร็จ ตอนนี้จะเข้าห้องน้ำดึกๆเข้าไม่ได้ละ ลุกไม่ไหว
ปวดขามาก
จากข้างซ้ายเป็นข้างขวาด้วย
สองข้างเลยปวดเพิ่มมากขึ้น
สองข้างขึ้นมากขึ้น
อืมค่ะ
แล้วพอยี่สิบแปด ก็เลยไปหาหมอตอนเที่ยง
ค่ะ
ก็เลยบอกหมอบอกว่า คือต้องแบกไปเลยอะ นั่งรถหนึ่งหกเก้าไป
อ๋อค่ะ
ช่วยตัวเองไม่ได้แล้ว
ค่ะ
จากข้างเดียวก็กลายเป็นสองข้าง แล้วก็นิ้วแตะไม่ได้นะคะ สถาน
ม
คือกินแล้วหนักกว่าเก่าอ่ะไม่ได้ดีขึ้น
ค่ะ แล้วหมอว่ายังไงคะ พอไปหาคุณหมอ
บอกหมอหมอก็เลยให้นอนโรงพยาบาล
แล้วคุณหมอว่าเป็นอาการยังไงคะ
คุณหมอบอกว่าต้องเช็คดูแล้วก็เช็คแต่ฉันก็ไม่ได้บอกหมอว่ากินยาเพราะกลัวหมอว่า
ค่ะ อ๋อ บอกหมอ ไม่ได้บอกหมอว่ากินยามา
ใช่ก็กลัวหมอว่า
อื้อฮือ
กลัวหมอว่าว่าแล้วตอนหลังพอไปหาไปนอนโรงพยาบาลเสร็จ ก็เลยไปบอกหมอคนอื่นว่ากินสองหมอหมอบอกว่าแล้วไปกินทำไมอ่ะเขาบอกเขาอยากหาย
อืม อืม
เพราะว่ากินยาหมออยู่ไม่หาย
แล้ว ณ ปัจจุบันนี้เป็นยังไงคะ ทุกวันนี้
ก็ดีขึ้น
เริ่ม เริ่มเดินกะเผลกได้หรือยังคะ?
กระเพกกระเพกก็ยังเดินอยู่นิดหน่อย
อ๋อ แต่หายปวดร้าวร้าว
แต่ก็ตอนนี้ก็เลยถามคุณหมอว่าตกลงว่าเป็นอะไรกันแน่เขาบอกว่าสงสัยจะเป็นโรคเกาต์แต่ว่านอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยสี่วันกระดุกกระดิกไม่ได้เลย
อืม อืม ไม่ต้องสงสัยจะเป็นโรคเกาต์ เพราะเราเป็นตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
หมอบอกหมอบอก
นะ อ๋อ หมอบอกนะคะอืม
แล้วพอเสร็จแล้วเราบอกว่าเอาหมอเขาก็มีกินยานะหมอบอกว่าไปกินทำไมฉันไม่บอกตอนหลังไง
อ๋อ
ก็เลยย้ายย้ายจากโรงพยาบาลสิรินธรไปศิริราช
รักษากันต่อไป คราวนี้สภาองค์กรของผู้บริโภคอะนะคะ
นะคะ
เห็นบอกว่าเจ๊ยุไปแจ้งด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ เอาตัวยาเอาหีบห่อไปด้วยใช่ไหมคะ?
เอ่อ ตอนแรกได้มีติดต่อเข้ามาผ่าน LINE Official อะค่ะ เราก็ได้รับเรื่องร้องเรียนไป
ค่ะ
แล้วก็ขอข้อมูล แล้วก็สอบถามรายละเอียดของทางผู้ร้อง ใช่ไหมคะ เราก็เลยทราบว่าทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้มา
อือฮึ
ก็เลยลองให้ท่านอะค่ะส่งผลิตภัณฑ์ที่เหลืออีก สอง เม็ดอะค่ะ ส่งมาให้ทางเรา
ค่ะ
แล้วเราก็ได้มีการพูดคุยกับทาง สสจ. จังหวัดอะค่ะ
อืม
แล้วตรวจกันก็พบว่ามันมีสารปนเปื้อน แต่คราวนี้อะค่ะ เราไม่ได้มีแบบเทคนิคในการตรวจสอบ แล้วก็ที่มันได้มาตรฐานอะค่ะ ก็เลยเราก็เลยจะ ทาง สสจ. แนะนำมาให้ส่งเรื่องไปทาง อย. ดีกว่าค่ะ เพราะว่าจะได้โดยตรงเลย
อ๋อ จะได้ชัดเจน
เราก็ส่งผลิตภัณฑ์ตัวนั้นน่ะค่ะ ส่งไปให้ทาง อย. เพื่อทำการตรวจสอบ
แล้วผลิตภัณฑ์ตัวนั้นมี มี อย. ไหมคะ
อา
เท่าที่เราเปิดดู
มีอย. ค่ะ มีอย.
อ๋อ
ถูกต้องตามกฎหมาย เพียงแต่ว่าตอนที่เขาไปจดแจ้งกับทาง อย. อะค่ะ เขาไม่ได้แจ้งว่าตัวเนี้ยทานแล้วจะหายปวดนู่นนี่นั่น ใช่ไหมคะ ทางผู้บริ แล้วทางไอ้เนี่ยค่ะ ผู้ขายอะค่ะ เขาก็ได้โพสต์โฆษณาว่ามันกินแล้วแก้ปวดอะทำ
โฆษณาเกินจริงอย่างนั้นเหรอคะแต่มีอย.
เกินจริง ใช่ค่ะ
จริงๆเหรอคะ
มีอย. จริง ๆ ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยค่ะ เขามีการจดแจ้งเลขทะเบียน สอง เลข เลขแรกเป็นเลขเก่า แล้วก็มีเลขใหม่อีกตัวหนึ่ง หนูไม่แน่ เอ่อ อันเนี้ยค่ะ เลข ทางที่ว่าป้าทานอะค่ะเอ่อ
ค่ะ
ทางลุงทานเนาะ มันก็จะเป็นอีกเลขหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งอะค่ะ มันจะเป็น ผ เขาเรียกว่ามันจะอ่อนอะค่ะ อ่อนกว่า มันมีผู้ร้อง ร้องมาว่า ทานแล้วไม่เหมือนตัวแรก อะไรอย่างเงี้ย ตัวแรก
อ๋อ
ไม่เห็นผลเหมือนตัวแรก อย่างเงี้ย
เหรอคะ มีคนทานเห็นผลด้วย
ค่ะ ใช่
แล้วมีคนทานแล้วเข้าโรงพยาบาลด้วยเอาละค่ะ
ใช่ค่ะ
ท่านรองคะ แต่มี อย. นะ ต้อง ต้องถามท่านรองวีระชัยอะนะฮะ
มีค่ะ
สินค้ามี อย. จริง แต่ผลที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน ในกรณีนี้ ทาง อย. มีการดำเนินการยังไงคะท่านคะ
เอออย่างนี้นะครับคือทางอย.เองเนี่ยเริ่มแรกเลยต้องขอบคุณทาง ผู้บริโภคนะครับที่รักษาสิทธิ์ในการที่เราคิดว่ามีความไม่ปลอดภัยในการใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพแล้วก็ได้ร้องเรียนมานะครับลำดับที่สองก็ขอบคุณทางสภาองค์กรผู้บริโภค
ค่ะ
จังหวัดสมุทรสงครามนะครับที่เป็นภาคประชาชนแต่ก็มีจิตอาสาในการที่จะช่วยทางราชการในการเป็นหน่วยงานที่รับเรื่องร้องเรียนแล้วก็ประสานงานนะครับอันนี้ขอบคุณทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ลำดับถัดมาก็คือว่า เดี๋ยวผมลำดับเรื่องซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
คือทางผู้ผู้ร้องเรียนแล้วกันผมใช้คำว่าอย่างนี้นะครับ ผู้เสียหายหรือผู้ร้องเรียนเนี่ย มีการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ได้รับนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการรับประทานไปกล่องนั้นทราบว่ามีอยู่ห้าเม็ดแล้วก็รับประทานไปแล้วสักสามเม็ดสี่เม็ดเนี่ยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ผู้ผู้ป่วยเนี่ยเดิมมีโรคเดิมอยู่คือจากข้อมูลที่ให้มานะครับก็ตรงกับ
ค่ะ
ที่ทางผู้เสียหายได้ให้ข้อมูลเมื่อกี้นะฮะเป็นผู้สูงอายุนะครับก็คือหกสิบมีโรคประจำตัวนะครับ แล้วก็พอรับประทานไปแล้วก็บอกว่าร้อนวูบวาบแล้วก็มีอาการปวดเนี่ย
ค่ะ
ในเบื้องต้นเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าเป็นโรคเกาต์เพราะว่าเวลาเกาต์กำเริบเนี่ยก็จะร้อนวูบวาบใน
อ๋อ
โดยเฉพาะตรง
ข้ออ๋อ
เท้าตรงเท้านะครับหัวแม่โป้งนะครับแล้วก็ตามข้อต่างๆนะครับอาการปวดตรงนั้นก็เป็นไปได้ว่ามีอาการเกาต์กำเริบพอดีนะครับอันนี้ผมตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนนะฮะ
อ๋อเหรอคะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้หลังจากนั้นเนี่ย ทางญาติผู้ป่วยก็ได้นำผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาลสิรินธร
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทราบว่าแอดมิดอยู่ประมาณสักสี่วันเข้าวันที่
ใช่ค่ะ
ยี่สิบแปด พฤศจิกาแล้วก็ดิชาร์จออกวันที่หนึ่งธันวาด้วยความประสงค์ว่าจะไปโรงพยาบาลศิริราชต่อนะครับแต่เมื่อไปศิริราชแล้วทราบว่าเตียงไม่ว่างก็เลยกลับไปรักษาตัวฟื้นฟูที่บ้าน
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะฮะ คราวนี้ทางอย.เราเองได้รับเรื่องร้องเรียนเนี่ยเมื่อกุมภาพันธ์นะครับกุมภาพันธ์ก็เป็นไปตามลำดับแล้วเราก็เนื่องจากตัวอย่างที่ส่งมาเนี่ยมีอยู่เม็ดเดียวนะครับคือคืออาหารเสริมที่ส่งมาให้อย.เนี่ยคือ
ตรวจสอบได้ไหมครับพอไหม
คือคือผู้เสียหายเนี่ยซื้อมาห้าเม็ด
ทานไป
แล้วก็รับประทานไปสักสี่ละเหลืออยู่เหลืออยู่เม็ดหนึ่งนะครับเอ่อ
ค่ะ อ๋อ ทานสามเม็ดอ่า
ทานสามนะฮะครับ
ได้ใกล้เคียงอืมค่ะ
แล้วก็ส่งมาให้อย.เม็ดเดียวคือตัวอย่างตรงนี้มันไม่พอสำหรับการตรวจพิสูจน์นะฮะแต่ทางอย.เราเองเราก็ได้มีการสั่งซื้อ
อ่า
จากเพจที่ทางผู้บริโภคให้ข้อมูลมานะฮะ
เพจเดียวกันเลยตัวเดียวกันเลย
เพจเดียวกัน ครับแล้วก็แล้วก็ได้ของกลางมา
ค่ะ ค่ะ
เอ่อในเบื้องต้นตรงนี้เป็นอาหารเสริมซึ่งขออนุญาตถูกต้องนะครับ
อืม
เอ่อที่เขาแจ้งไว้ก็จะเป็นอาหารเสริมซึ่งระบุไว้ว่าเป็นแคลเซียมแมกนีเซียม
อ๋อ ก็เหมาะกับคนเป็นเกาต์ใช่ไหมคะ
นะครับ ครับแล้วก็สารสกัดงาดำแล้วก็คอลลาเจนนะครับเอ่อตรงนี้เนี่ยในในในสูตรที่เขาแจ้งมานะครับแต่จากที่เอ่อเราไปดูถ้อยคำข้อความที่เขาโฆษณาว่ารักษาเลือกข้อกระดูกเสื่อมแก้ปวดข้อกระดูกนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้นะฮะเอ่อตรงนี้เรื่องการโฆษณาเนี่ยถือว่าผิด
เขาได้ขออนุญาตในข้อความโฆษณาไหมท่านรองเลยค่ะ
เออไม่ได้ขอครับไม่ได้ขอแล้วก็โฆษณาเกินจริงนะครับคราวนี้ทางอย.เราเองเราก็ไปไปดำเนินคดีเรื่องโฆษณาก่อนนะฮะ
อือฮึ
เอ่อตรงผลิตภัณฑ์ชนิดนี้เนี่ยชื่อเนี่ยนะฮะเอ่อเอ่ยนามเลยก็ได้ลูเซียมพลัสนะฮะ
ลูเซียมพลัส
ลูเซียมพลัสนะครับอันนี้ผลิตโดยบริษัท โอ ดี นะครับ
ค่ะ
โรงงานผลิตอยู่ตรงหลักสี่กรุงเทพนะครับ
<laughs> เหรอคะ
อันอันอันนี้เราเราเช็คข้อมูลมาแล้วเนี่ยที่นี่โดนเราดำเนินคดีเรื่องการโฆษณาไม่ขออนุญาตกับโฆษณาเกินจริงนะครับคือตั้งแต่ปีหกหกโดนดำเนินคดีไปแปดคดีแปดครั้ง
ตัวลูเซียมพลัสนี่เลยเหรอคะตัวอาหารเสริมนี้
ลูเซียมพลัสเนี่ยฮะ ครับโดนดำเนินคดีเรื่องเรื่องการโฆษณาไม่ขออนุญาตนะครับกับโฆษณาเกินจริงไปแปดครั้ง
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วก็ปีหก หกเจ็ดเนี่ยปีงบประมาณหกเจ็ดเนี่ยโดนไปอีกสิบเออโดนอีกสามครั้ง
ค่ะ นับของคุณยุหรือยังคะเนี่ย
เอ่อ
ยัง
อย่างครับอย่างก็เนี่ยก็
เอ้ยเขาไม่เขาไม่เข็ดเหรอท่านเขาไม่ ไม่กลัวเลยก็ไม่
<laughs> ก็เอ่อตามที่เคยได้ให้ข้อมูลไปนะฮะว่า กลุ่มผู้ประกอบการพวกนี้นะครับเขาก็ใช้คำว่าอะไรดีฮะโทษปรับตามพรบอาหารสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ย
ถามนิดหนึ่งถ้าลองโทษปรับเราเบามากเลยคะเราปรับเขาเท่าไหร่คะเขาถึงพร้อมจ่ายขนาดนี้
ค่อนข้างต่ำ ถ้า ถ้าโฆษณาโดยไม่ขออนุญาตนะครับปรับไม่เกิน
ค่ะ
ห้าพัน บาท
อืม
อ๋อห้าพันบาท
ครับถ้าโฆษณาหลอกลวงเกินจริงอวดอ้าง
อืม
อืม
สรรพคุณเนี่ยนะฮะอันนี้จำไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท
แล้วเราให้ข้อหาเราเราแจ้งข้อหาไหนคะ
เออเราเรา เราแจ้งทั้งสองข้อหาเลยครับ
ก็สามหมื่นห้าพันบาท
ใช่เอ่อตรงนี้ต้องไปเป็น ดุลพินิจของศาล
ศาล
นะครับพอไปศาลก็โดยส่วนใหญ่ศาลก็จะโทษจำรอลงอาญาและก็เปรียบเทียบปรับนะครับซึ่งปรับก็ไม่เกิน สามหมื่น
สรุปว่าเขาจ่ายไหวเหรอคะท่าน
นะครับ ก็น่าจะอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเขาไม่เลิก
แล้วเรามีไม้เด็ดไหมถ้าอย่างนั้นออยก็ต้องคอยตาม
<laughs> ครับ
เช็ดไป <laughs> ตาม
เอ
อืม
ปรับไป่เรื่อยๆอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วชาวบ้านก็ต้องเสี่ยง
อ
อย่างนั้นหรือเปล่าท่าน
ก็ ก็ต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่าเราเป็นข้าราชการนะครับเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่มี
ค่ะ
นะครับพอกฎหมายมีเท่านี้เราก็ต้องทำได้เท่านี้ฮะเราก็เราก็ใช้มากกว่ากฎหมายไม่ได้
ท่านรองกำลังจะบอกว่ากฎหมายเบาไปเขาเลยไม่กลัวเขาขายได้มากกว่าค่าปรับเหรอคะท่าน
เอ่อทำนองนั้นแต่แต่อย่างไรก็ตามอย.ไม่ได้นิ่งดูดายนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
คืออย.ก็ทราบทราบจุดอ่อนตรงนี้ก็ได้พยายามจะขอปรับปรุงพระราชบัญญัติอาหาร
อืม
ซึ่งเราฉบับใช้ปัจจุบันอยู่เนี่ยพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ค่ะ
นะครับปีนี้หกเจ็ดแล้วอะก็เท่าไหร่ฮะเอ่อ
โห
สี่สิบห้าปีแล้วนะครับก็ในสมัยที่คิดไว้ตอนนั้นค่าเงินก็คงไม่เฟ้อเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มาก็ค่าเงินมันก็เฟ้อไปเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นควรก็
เปลี่ยนจากห้าพันเป็นห้าหมื่นจากสามหมื่นเป็นสามแสนอย่างนั้นเหรอคะท่าน
อะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าเอ่อเราเราได้ขอปรับปรุงพรบอาหารตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เกือบจะเกือบจะเสร็จแล้วฮะแต่ว่าพอรัฐบาลเอ่อหมด
คืบหน้าไหมคะ
หมดอะไรนะหมดวาระไปนะครับวันนี้มาพอเปลี่ยนรัฐบาลก็ต้องเริ่มกันใหม่
ท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านรู้เรื่องนี้ไหมฮะ
นะ <laughs> ทราบครับทราบครับก็ยังอยู่ในกระบว้นการนะ
โอ
เอ๊ะ
อันอันนี้เรื่องโฆษณานะฮะ
ถามท่านรองนิด
ค่ะค่ะ
ครับ
หนึ่งนะฮะ
ครับ
กรณีที่เรามีการอนุญาตให้อย.อะไรไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อเขาก็โอเค ผลิตตามที่ได้ขออนุญาต คราวนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยมันมีการที่จะผลิตผิดเพี้ยนไปจากที่ได้รับอนุญาตไหมเป็นเคยมีไหม
ครับครับ ครับขอบคุณครับกรณีนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะพอผู้บริโภคให้ข้อมูลมาอย่างนี้เนี่ยเราก็มีการสั่งซื้อทางเพจที่ทางผู้บริโภคให้ข้อมูลมานะครับแล้วก็ได้ของมา
ค่ะ ค่ะ เขาผลิตตรงตามสูตรที่ขออนุญาตไหมคะ
เอ่อ เอ่อตรงตรงเนี้ยเราก็เลยส่งตรวจพิสูจน์ที่
เออ
ค่ะ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
อือฮึ
นะครับเมื่อเดือนมีนานะ
ผลออกมาหรือยังนะ
แล้วแล้วก็ใช้เวลาประมาณสักเอ่อสองเดือนนะครับก็ได้ทราบผลจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เมื่อประมาณกลางเดือนพฤษภาคม
ค่ะ
ที่ผ่านมานะครับเอ่อตรงนี้เราเราก็สงสัยว่า ถ้าถ้าอาหารเสริมที่จะโฆษณาเรื่องปวดข้อปวดกระดูกเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะแอบใส่สเตียรอยด์หรืออาจใส่พวกเราเรียกว่ากลุ่มแก้ปวดที่เรียกว่า เอ็นเซด นะฮะ non steroidal เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อเราตรวจพิสูจน์ดูปรากฏว่าไม่พบนะครับก็คือไม่พบสเตียรอยด์นะครับแล้วก็ไม่พบยาแก้ปวดประเภท เอ็นเซด
แล้วตรงตามสูตรเป๊ะไหมคะ
ครับเป็นไปตามมาตรฐานครับคือตัวสินค้าณวันนี้ก็คือว่าในเรื่องของการ ผิดมาตรฐานหรือการลักลอบใส่ยาแผนปัจจุบันเราดำเนินคดีเขาไม่ได้นะครับแต่วันนี้เราก็ดำเนินคดีเรื่องโฆษณาไม่ขออนุญาตกับอวดอ้างเกินจริง
ค่ะ ชาวบ้านนั่งดูอยู่บอกที่อยู่ในมือนี้จะกินจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีครับท่านรองฮะ
นะครับ เอ่อถ้าถ้าคำแนะนำอย่างนี้นะครับก็คือว่าอย.ไม่เคยอนุญาตนะครับให้อาหารเสริมรักษาโรค
ค่ะท่าน
นะครับไม่ไม่เคยอนุญาตให้อาหารเสริมรักษาโรคเพราะฉะนั้นคำแนะนำสำหรับพี่น้องประชาชนก็คือว่าถ้าท่านป่วยไม่สบายแนะนำให้ท่านไปพบแพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นสถานพยาบาลของรัฐหรือเอกชน
ไม่ใช่ซื้ออาหารเสริมมานั่งกินแล้วคิดว่าน่าจะหาย
ไม่ ใช่ครับหรือว่ารักษาโรคนะครับอันนี้อันนี้ไม่แนะนำแล้วก็ไม่ควรนะครับถ้าท่านไม่ถูกหลอกนะครับที่จะเสียเงินฟรีก็อาจจะได้รับผลกระทบถ้าหากอาหารเสริมนั้นแอบใส่สารอันตรายนะครับ
อ๋อ ค่ะ แอบถามต่อเลยนะฮะท่านผู้ชมครับอาจารย์มโนคะ เข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนไหมเพราะว่าเขาโฆษณาเกินจริงเราซื้อเพราะเราได้ยินเขาโฆษณาเกินจริงถ้าเขาเขาโฆษณาเท่าจริงหรือว่าตามที่ขออนุญาตอย.เนี่ยเราอาจจะไม่ซื้อก็ได้เพราะมันไม่โน้มน้าวใจพอนึกออกไหมอาจารย์แต่ถ้าเกิดพี่โฆษณาซะอย่างนี้ ซื้อเลยดีกว่าอันนี้ผู้เสียหายสามารถแจ้งความข้อหาอื่นได้หรือไม่
มันก็ยัง
เข้าข่ายไหม
ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควรนะ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
เพราะว่ารักษาได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยนะครับแต่ไปไปโฆษณาว่าเออมีการรักษาได้เพิ่มเติมอะไรกันขึ้นมาเนี่ยนะ มันก็อาจจะเข้าข่ายในเรื่องของอ่าโฆษณาเกินจริง
อ๋อ
นะครับมันก็จะไปผิดในเรื่องของพรบ อะไรนะท่าน
ยาเหรอคะอาหารและยา
พรบอาหารครับ
อาหารนะฮะพรบ
ครับ
อืมอ่าพรบอาหาร
อาหารเนาะ การที่จะ ฟังว่าเป็นเรื่องของการฉ้อโกงนะครับมันมันต้องชัดเจน ชัดเจนพอสมควร
เช่น
นะครับต้องกลับต้องกลับไปเลยนะคือคือกลับ จากจากจากหนึ่งเป็นสองเลยอะไรเงี้ยนะครับ
หายแน่นอนอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อ่า ต้อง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 กลับหมายถึงว่าเราพูดว่าอย่างนี้ นะครับแต่ทางปฏิบัติจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนี้
คนละเรื่องกันเลยใช่ไหมฮะอาจารย์
อ่าคนละเรื่องเลยนะฮะเอาง่ายๆนะฮะเหมือนกับเหมือนกับหลอกขายสินค้าอะไรต่างๆพวกนี้นะ
อ่ะเข้าใจเข้าใจ อือหือ
อ่าหลอกขายสินค้าว่ามีคุณสมบัติอย่างนี้
แต่จริงๆไม่มีเลย
แต่จริงๆก็ส่งอะไรมาให้เราก็ไม่รู้นะครับอันนี้เป็นมันมันเป็นเป็นชัดเจนในที่ที่จะฟังว่าเป็นเรื่องของการฉ้อโกง
อ๋อ เข้าใจคราวนี้ในส่วนของสภาองค์กรผู้บริโภคคุณขวัญชนกอยากจะแนะนำประชาชนยังไงเพราะเราอยู่ใกล้ชิดประชาชนด้วย
ค่ะ เราก็อยากแนะนำให้ผู้บริโภคอะค่ะช่วย เอ๊ะก่อนที่ว่าจะตัดสินใจซื้ออะค่ะเพราะว่าผลกระทบที่ทานตามมาค่ะมันรุนแรงมากแล้วบางทีมันถึงแก่แบบ
ชีวิต
ชีวิตอะค่ะเราก็ไม่อยากให้เขามาเสี่ยงอันตราย
อืม ค่ะแล้วแพงไหมแม่ยุ จะยุแพงไหม
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบห้าเม็ดเหรอคะ
ห้าเม็ด
โอ
อืม
ห้าวันเจ็ดวันไม่เห็นผลคืนเงินทันที
้
พอฉันโทรศัพท์ไปถามไม่คืนสักบาท
อืม <laughs> นะคะโอ้แพงเหมือนกันนะท่าน
อืม เขาก็เลยกิน
ก็ตกเม็ดละแปดสิบบาทครับ
โอ้โ
อืม
ครับ
ห
เขาก็คิดว่าหายแน่นอนเพราะเขาท้าขนาดนี้ใครจะไม่กล้าซื้อ
เหรอคะ อ๋อเขาท้าขนาดนี้แต่ถ้าสามร้อยเก้าสิบบาทกินแล้วหายเลยนี่หมอตกงานเลยนะพวกว่าหมอ
หายจาก หายจากโลกนี้ค่ะ
<laughs>
คือคือเรื่องเรื่องเรื่องยาเ
ครับ
ค่ะ
รื่องยาใช่ไหมท่านรองมันมัน มัน เขาบอกว่าไอ้พวกอาหารเสริมพวกนี้เนาะ
ค่ะ
พอกินช่วงแรกๆเนี่ยมันจะทำให้มีการปวดเมื่อยมีการถ่ายท้องถ่ายอะไรเนี่ยก็บอกมันร่างกายกำลังปรับใช่ไหม อ่า
ขับขับ
แต่ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายเลยนะคะ
อ่ากำลังปรับ
มีอาการขับจริงๆไหมฮะ
แค่รอ
ท่านรองวีรชัย
เอ่อต้องต้องดูคืออย่างที่บอกนะฮะอาหารเสริมไม่ไม่มี ฤทธิ์หรือว่าไม่มีสรรพคุณอย่างที่ว่านะครับเอ่อคราวนี้สำหรับสำหรับกรณีนี้เนี่ยเอ่อก็อยากจะให้เป็นคำแนะนำนะครับสำหรับเอ่อพี่น้องประชาชนที่ดูรายการนี้อยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าเอ่อหนึ่งเลยก็คือว่าอย่าหลงเชื่อเรื่องโฆษณา แล้วก็ซื้อพวกนี้มารับประทาน
ค่ะ
อันที่สองก็คือว่าทราบว่าทางผู้เสียหายเนี่ยมีความประสงค์จะร้องเรียกค่าเสียหายหรือค่าชดเชย
อืมอืม ค่ะ
ที่คิดว่าเราเอ่อได้รับผลกระทบจากเอ่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งซึ่งทางผู้เสียหายก็ก็ทำเอ่อไม่สมบูรณ์ไปสักนิดหนึ่งก็คือจากที่บอกก็คือว่าเมื่อมีอาการแล้วไปพบแพทย์แต่ไปปกปิดแพทย์ไว้ตรง
อืม
กลัวหมอ
นั้นท่านท่านควรจะแจ้งกับแพทย์ว่าท่านทานอะไรมา
อืม
แล้วถ้าแพทย์ได้ข้อมูลตรงนี้แพทย์อาจจะวินิจฉัยที่เป็นคุณกับท่านถ้าแพทย์บอกว่า
อืม
อ๋อ
แพ้ยาหรือมีอาการแบบนี้ได้ตรงนั้นเนี่ยคือหลักฐานที่ท่านจะไปฟ้องต่อในการเรียกค่าชดเชยเรื่องละเมิดเรื่องอะไรได้พอพอท่านไม่มี
อืม อืม
อืม
หลักฐานตรงนั้นตอนนี้มันเลยเป็นข้อสังเกตของท่านเฉยๆว่าอาการของท่านมาจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อืม
นะครับแต่ว่าเวลาในทางคดีนะครับซึ่งอาจจะต้องปรึกษาท่านทนายนะว่าพอมันเป็นข้อสังเกตของผู้ป่วยไม่ใช่ผู้ประกอบวิชาชีพหลักฐานท่านจะเบามากนะครับ
ใช่ใช่
จาก
ท่านท่านจะท่านจะไม่ชนะคดีแล้วก็จะโอกาสที่ได้ค่าชดเชยจะน้อยมากนะครับครับ
อืมชัดเจนนะท่านผู้ชมอย่าโกหกหมออย่าอย่าปกปิดหมอ
ครับอย่าปกปิดทนายด้วย
นะเพื่อประโยชน์ จ้ะ
อย่าปกปิด
อย่าปกปิดใครเลยนะฮะเราพูดความจริงกันดีกว่าเอาเป็นว่าเรื่องนี้นะต้องขอบคุณทางเจยุ
ครับ ครับ
ค่ะ
มากๆที่มาเตือนภัยพี่น้องประชาชนเพราะว่าคนซื้ออาหารเสริมกันเยอะเลยนะแล้วก็ขอบคุณทางสภาองค์กรของผู้บริโภคด้วยนะที่ช่วยดูแลพี่น้องประชาชนแล้วก็มีการประสานกับอย.นะฮะขอบพระคุณทั้งสองท่านอย่างยิ่งแต่ว่าถ้ารองเลขาอย.อยู่กับเราต่อเพราะว่าช่วงหน้า อยากสวยไม่ได้อยากสวยนะมีคนเขาแซวมาแต่โบท็อกเถื่อนเยอะจริงๆนะติดตามได้ในสนามเป้าบรรเทาทุกข์ช่วงหน้าค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่าน เป็นหนี้นอกระบบหาทางออกไม่ได้สนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหนี้นอกระบบติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ